จากเรื่องราวของประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็นทีนี้ครับ การขยายประเด็นในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ต่อเนื่อง กับข่าวลือนะครับที่ออกมาก่อนหน้านี้บอกว่าวันนี้ครับ จะมีรถไฟ นะฮะจะมีรถไฟ ขนผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 กลับมาที่อุบลเรา และก็บอกว่าเป็นหลักพันเลยนะครับ เป็นหลักพันเลย ในเรื่องนี้นะครับ ทางด้านสทจ.นะครับก็คือนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีเราก็ออกมาเปิดเผยและท่านผู้ว่าเองก็ไปสร้างเตรียมความพร้อมไว้รองรับว่าตัวเลขถึงหลักพันจริงหรือไม่ครับเดี๋ยวเราไปฟังจากคำปากคำของท่านผู้ว่าและก็รวมทั้งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีครับ จากการรายงานของทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์นะครับเราไปฟังกันครับ คือมีข่าวลือมาและก็ผมเองก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับทาง คุณไพบูลย์จงสุวัฒน์นะครับแล้วก็มีการส่ง เป็นหนังสือส่งมาถึงทางด้านนายอำเภอของแต่ละจังหวัดนะครับ บอกว่าวันจันทร์นี้คือวันนี้ครับจะมีผู้โดยสารนั่งรถไฟมา 1,644 คน จากกรุงเทพ จะมาที่อุบลเรา ทีนี้หลายคนก็ฮือฮานะฮะฮือฮาว่า คนพันกว่านี้จะมาที่อุบลที่เดียวนะครับก็แตกตื่นกันทีนี้ครับความจริงแล้วไม่ใช่ครับ เรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับบอกว่าจังหวัดอุบลราชธานีเตรียมรับขบวนรถไฟเที่ยวพิเศษนะครับลำเลียงผู้ป่วยสีเขียว กลับรักษาตัวบ้านเกิดครับ เตือนชาวอุบลไม่ต้องตื่นตระหนกหวาดกลัวเพราะว่ายอดกลับมาจริงไม่ได้เป็นหลักพันตามข่าวลือ มีเพียงแค่400กว่าคนเองครับ ขณะที่ตัวเลขติดเชื้อโควิดล่าสุดนะครับก็ที่เรากล่าวไปแล้วเมื่อ เช้านี้วันนี้แหละครับผมแจ้งไปแล้วนะฮะยอดก็คือ200กว่าครับ โดยทางด้านนายแพทย์สุวิทย์ โรจนศักดิ์โสธรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมกับฝ่ายปกครองและก็เทศบาลเมืองวารินชำราบทหารตำรวจหน่วยกู้ภัยได้มีการหารือวางระบบขนถ่ายผู้ป่วยโควิด -19 กลุ่มสีเขียวอ่อนและก็สีเขียวเข้มที่เดินทางกลับมาจากกรุงเทพและก็จังหวัดปริมณฑลด้วยขบวนรถไฟที่พิเศษวันจันทร์ที่26กรกฎาคมก็คือวันนี้ครับ จะมาลงที่สถานีรถไฟอำเภอวารินชำราบและก็จะเข้ารักษาตัวตามศูนย์ดูแลผู้ป่วยตามชุมชนของจังหวัดครับ โดยเบื้องต้นนะฮะตัวเลขผู้ป่วยจากศูนย์รับแจ้ง1330สปสช.ระบุว่ามีผู้ป่วยขอเดินทางกลับ กับรถไฟขบวนพิเศษในวันจันทร์นี้จำนวน 1,498 คนไม่ใช่ 1,600 ด้วยนะฮะ 1,498 คนโดยจะมีการทยอยลงที่ต้นทางของจังหวัด นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและก็ปลายทางที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเหลือเพียงแค่ 444 คนครับ และก็ในจำนวน 444 คนนี้ก็จะแยกไปที่จังหวัดยโสธร จังหวัดอำนาจเจริญครับ โดยจะมีการเดินทางต่อด้วยรถยนต์เพื่อเดินทางไปยังจังหวัดของตนเอง ก็คือไปยโสและก็อำนาจเจริญครับ แต่ว่าจากการตรวจสอบตัวเลขผู้ป่วยในจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเดิมระบุว่าจะมีผู้ป่วยกลับมากับรถไฟเที่ยวนี้ จำนวน 294 คนนั้น ปรากฏว่าหลงเหลือเดินทางมาจริงเพียงแค่ 40 คนครับ เพราะบางคนนี้หายป่วยแล้ว อีกส่วนได้เดินทางกลับในช่องทางอื่น แล้วก็เข้ารับรักษาตัวที่จังหวัดแล้วครับ สำหรับคนป่วยนะฮะสำหรับผู้ป่วยที่เดินทางมาในวันจันทร์นี้ครับทางการได้กำหนดให้ขบวนรถแล่นเข้ามาจอดที่ชานชาลาที่ 1 เพื่อให้โบกี้ที่ผู้ป่วยนั่งอยู่ในตู้หลังสุดของขบวน จอดตรงทางออกด้านข้างที่ติดกับถนนของสถานีรถไฟอำเภอวารินชำราบครับ เพื่อให้รถของหน่วยงานที่จัดเตรียมเข้ามารับผู้ป่วยออกจากสถานีตรงไปยังศูนย์ผู้ดูแลผู้ป่วยในแต่ละแห่งโดยไม่ต้องปะปนนะฮะกับผู้โดยสารจุดอื่นๆของสถานีรถไฟครับและก็ไม่ต้องไปปนเปื้อน จุดอื่นของสถานีรถไฟด้วย หลังจากที่ผู้ป่วยลงจากรถไฟหมดแล้วนะครับทางด้านเจ้าที่สาธารณสุขของเทศบาลเมืองวารินชำราบจะเข้าไปฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อในตู้โดยสารรวมทั้งทางเดินผู้ป่วยที่ไปขึ้นรถยนต์ซึ่งอยู่ห่างจากชานชาลาที่ 1 ที่จอดรับอยู่ประมาณ 10-15 เมตรครับ นะฮะ นี่เป็นคำ นี่ฮะบรรยากาศครับผม คือจอดแล้วก็ ตรง ตู้ที่ผู้ป่วยมานั้นจะอยู่ที่ตรงถนน แล้วก็ลงจากโบกี้นะครับลงจาก ตัวตู้นี้ครับก็ขึ้นรถได้เลยครับหลังจากนั้นก็จะมีการฉีดฆ่าเชื้อครับนะฮะ และก็จำนวนของผู้ป่วยของอุบลเรานะฮะตอนนี้เหลือเพียงแค่เฉพาะอุบลเรานะครับเหลือเพียงแค่40คนครับ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็เลยขอให้พี่น้องประชาชนที่รับฟังรายการนี้นะครับอย่าตื่นตระหนกตามที่มีการปล่อยข่าวลือต่างๆเพราะว่าเจ้าที่มีการวางแผนทุกขั้นตอนในการรับส่งไว้อย่างรัดกุมครับจึงไม่มีโอกาสที่ผู้ป่วยจะมาแพร่เชื้อให้ชุมชนที่ตั้งอยู่รอบสถานีตามข่าวลือครับ นะฮะ ในขณะเดียวกันที่นี้ครับทางท่านผู้ว่าเองก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ในประเด็นนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของท่านผู้ว่าครับในประเด็นนี้ว่าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวไปฟังคำ ของท่านผู้ว่าให้สัมภาษณ์ครับในประเด็นนี้ครับ เพื่อความสบายใจของพี่น้องป้องป่ายนะฮะ อันนี้เป็นข่าวจากทางด้านสำนักข่าวประชาสัมพันธ์นะครับของอุบลเรานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับ
เส้นนี้จะมาจบที่อุบลรถไฟแล้วว่าแต่จะมี ในความรับผิดชอบของการส่งกลับบ้านของคมนาคมเนี่ยอย่างเนี้ยปลอดภัยกว่า
ค่ะ นี่ ค่ะ
ความจริงบางจังหวัดเข้ารถไปรับเลยแต่ว่าเราเมื่อกับปลายทางแล้วมันไกลแล้วก็ว่าส่วนใหญ่ก็จะมาเองแม้ว่าคนที่แจ้งว่าจะมา294 คนที่ยื่นความจำนงไปพอตรวจรายชื่อแล้วอยู่บ้านแล้ว
อืม
อยู่โรงพยาบาลแล้วมาถึงแล้วมาเองก่อนเนื่องจากว่าเขาโทรไปหลายทางเพราะฉะนั้นมาจริงอ่ะไม่ถึงหรอก
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อมาถึงแล้วเราก็จะพาท่านส่งถึงศูนย์รักษาที่บ้านก่อน
ค่ะ
นะเขาเรียกศูนย์ ตรวจคัดกรองชีวิตชุมชนก่อนเรียกว่าศูนย์ CI หรือเรียกว่าศูนย์พักคอย
ค่ะ
นะก็คือรักษาเบื้องต้นนะเพราะว่าที่มาคือคนป่วยไม่ป่วยเราไม่รับ
ค่ะ
ศูนย์พักคอยทุกอำเภอเขาจะมีถึง แห่งละหนึ่งก่อน
ค่ะ
นะแล้วก็มีตำบลบางที่อาจจะไม่ทำที่อำเภออาจจะทำที่ตำบลรวมเสร็จแล้วตอนนี้ก็มีศูนย์พักคอยอยู่127ศูนย์ นะแต่ว่าอำเภอ25อำเภอแต่ว่าบางอำเภอก็เป็นกระจายเป็นตำบลแต่บางอันก็จะมี10คนบ้าง5คนบ้างซึ่งเขาดึงออกมาจากหมู่บ้าน
ค่ะ
แทนที่จะให้เข้าอยู่ในบ้าน ซึ่งอาจจะไปรับคำว่าผู้ป่วยเนี่ยถ้าไปอยู่บ้านเขาเรียกว่ารักษา HI คือศูนย์รักษาที่บ้านซึ่ง ก็กระจัดกระจายก็เลยมารักษาอยู่ที่ศูนย์กลางซึ่งก็พวกหมออะไรก็ให้ค่อยนำได้ง่ายกว่า
ค่ะ
แล้วคุมกันเองง่ายกว่าถ้าไปอยู่บ้านไกลถ้าเกิดไปอยู่กับครอบครัวเราบอกว่าแยกกันอยู่แต่จริงๆอาจจะไม่ได้แยกซึ่งก็เกิดการติดเชื้อภายในเนี่ยซึ่งมันคุมไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นแนวทางของการให้มาลงที่ถูกที่แล้วพาไปถูกทางเนี่ยคือเป็นการคุมเชื้อ นะคุมเชื้อไม่กระจายออกไปถ้าเกิดต่างคนต่างมา และการคุมเชื้อแต่ก็มีมาตรการว่าพอลงแล้วเราจะคุมยังไงตั้งแต่เอาคนติดเชื้อเนี่ยสัมภาระขึ้นค้นขึ้นปลอดภัยเอารถไปส่งคนรถกับนี้ก็ไม่ใกล้กันไปส่งที่ศูนย์พักคอยเรียกศูนย์ CI ชุมชน
ค่ะ
ศูนย์ CI ชุมชนเขาก็จะ ตรวจประเมิน ถ้าคนไหนอาการอ่อนก็พักที่นี่เลยรักษาให้ยาหมอส่งหมอส่ง ยาส่งอะไรมาให้เลยเขาจะมีเซตยาให้กินอ่อนๆเป็นไข้นิดไหมแต่ถ้าคนแต่ว่าวิธีการคัดกรองเขาจะมีการเอ็กซเรย์ทุกคน
ค่ะ
นะครับเอ็กซเรย์เขาจะนัดเอ็กซเรย์เย็นกลุ่มมาศูนย์นี้ไปเอ็กซเรย์เวลานี้เขาจะมีทุกโรงพยาบาลเขาจะรับเอ็กซเรย์พวกนี้เพื่อจะดูปอดเป็นยังไงแต่ถ้าคนอาการหนักเขาก็ มี เตียงที่โรงพยาบาลไหนว่างเขาก็จะเอาเข้าไป
ค่ะ
แต่ถ้าไม่หนักไม่ต้องไปพักกับเขาหรอกรักษาเองง่ายกว่า
อืม
อันนี้ก็เรียกว่าชุมชนจะได้ช่วยมาดูแลโดยให้ท้องถิ่นเนี่ยจัดการมาอยู่ดูแลของ กินของอยู่แต่ว่า ส่วนคนส่วนเนี้ยสปสจ.ก็จะรับผิดชอบค่ายาค่าอาหารหมด
ค่ะ
ก็แปลว่าเวลาเอามาก็มาลงที่นี่โดยรถไฟเขาก็จะมากันเป็นส่วนแล้วก็ไม่ต้องไป กลัวไปแพร่กระจายระหว่างทางอีก แม้ว่าคนที่เดินทางมาด้วยรถส่วนตัวเองเนี่ยเราจะบอกว่าให้มาดีๆนะสุดท้ายก็มีข่าวปรากฏว่าไปแวะคนนี้แล้วก็มีข่าวคนนั้นติดเชื้อเขาก็ถามว่าใครแวะบ้างมันก็รู้ไทม์ไลน์ก็กลายว่าคนเดินทางมาเราไปแพร่เชื้อเขา นะเช่นเดียวกันเราก็อาจจะไปรับเชื้อมาด้วยเพราะบางทีบอกว่าจะเดินทางมา2คนก็มา4เข้าใจไหมมา4เอาไอ้คน2คนไปไหน ฉันไม่ได้ติดก็เพ่นผ่านไปแต่คู่ก็เจอแล้วติดพอติดแล้วเอาไปไหนบ้างอันนี้ปัญหาเราตอนนี้มีผู้ติดเชื้อภายในเยอะเราจึงว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราถึงทำไง เราถึงยอมรับกับที่รัฐบาลไม่ต้องเราไม่ได้รับว่ารัฐบาลส่งมาให้นะเราคัดกรองแล้วให้รัฐบาลกับช่วยเรา นะภายใต้นโยบายคนอุบลไม่ทิ้งกัน
ครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดเลยนะครับเป็นอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นก็พี่น้องประชาชนก็สบายใจได้นะครับเดี๋ยวบางคนนึกว่าเป็นตัวเลขเป็นหลักพันนะฮะทีนี้เราไปดูตัวเลขนิดหนึ่งครับว่าล่าสุดนี้เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ตัวเลขอยู่ที่นะครับผู้ป่วยรายใหม่จากการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ครับมีผู้ป่วยรายใหม่242รายผู้ป่วยสะสม 3,210 รายนะครับกำลังรักษาตัวอยู่ 1,994 รายรักษาหายแล้ว 1,194 รายเสียชีวิตสะสมจำนวน 22 รายด้วยกันนะครับและก็ยังคงยืนยันว่าผู้ป่วยรายใหม่นะครับ ก็พูดง่ายๆว่า 90% นี่คือมาจากต่างจังหวัดครับมีการติดเชื้อภายในพื้นที่จริงๆเพียงแค่ 10% เท่านั้นครับแล้วก็ตอนนี้อำเภอที่มีการติดเชื้อสูงสุดนะครับก็คืออำเภอมีผู้ป่วยรวมและสูงสุดคืออำเภอเดชอุดมครับสูงสุดตอนนี้ส่วนอำเภอเมืองเราอยู่ลำดับที่4หรือว่าอันดับที่5ของจังหวัดอุบลราชธานี ในขณะที่จังหวัดอุบลเองก็มีผู้ติดเชื้อรวมแล้วตอนนี้สูงสุดรวมแล้วอยู่อันดับ10ของประเทศไทยครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างนี้ครับ แต่ว่าไม่อย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเดินทางอย่างไรก็ตามในช่วงหน้าฝนก็มีความระมัดระวังนะครับถ้าเผื่อท่านจะเดินทางไกลหรือว่าเดินทางก็ขอให้มีความมั่นใจในเรื่องราวของการขับขี่โดยเฉพาะยางรถยนต์ครับถ้าเผื่อมีปัญหาเรื่องราวของยางรถยนต์ไปที่ถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ครับรวมทั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำรวมไปถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำและก็รวมไปถึงนะครับ เป็น ถ้าเผื่อท่านจะเปลี่ยนโช้คอัพนะฮะ หรือว่าเติมสารไนโตรเจนครับไปได้เลยครับที่ถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าสบายใจกว่าครับคุณกัญญาเองก็ย้ำมาว่าจะดูแลอย่างใกล้ชิดประหนึ่งว่าเป็นรถของตัวเองครับ ส่วนผู้ที่มีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวนะครับนี่คือสูตรต้นตำรับของน้ำมันเหลืองทั่วทั้งประเทศไทยมาจากจังหวัดตราดครับคนที่เคยใช้น้ำมันเหลืองแบรนด์อื่นมาแล้วนะครับพอมาใช้ของแท้เนี่ยโอ้ยจังสีนะแม่ จังเอิญว่าน้ำมันเหลืองแน่นะครับซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็ยอดโดยเฉพาะผู้สูงวัยถูกใจนักแลนะครับฝั่งเมืองเราซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐฝั่งวารินร้านบุญทวี5แยกวารินครับ ส่วน Easy เองก็เป็นสาร full synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับสามารถเลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์นะครับหรือว่าจะเป็นอุบลวีนานันตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบินส.สักยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธฝั่งวารินเรืองทวี5แยกวารินร้านแสนลักออโต้สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษรถผมทุกคันนะครับเลือกใช้ Easy เพราะมั่นใจนี่คือสินค้าไทยคุณภาพส่งออกครับเช้าวันนี้ก็คงจะต้องร่ำลากันเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนพพรคุยข่าวภาคเช้ากับผมนพพร พันเพ็งและก็ขอวันนี้ให้มีความสุขสดชื่นทั้งวันสวัสดีครับ